Hello, welcome back to my YouTube channel NV NeoVerse ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมากที่จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังสร้างกระแสไปทั่วทั้งเอเชีย นั่นคือ All New 2025 BYD Sealion 6 Super DM-i รถยนต์ SUV ระดับพรีเมียมที่ถูกออกแบบใหม่หมด เพิ่มทั้งความหรูความแรงและความประหยัดแบบที่เรียกได้ว่า ครบจบทุกด้านในคันเดียว BYD ปี 2025 กำลังเดินหน้าเต็มที่กับเทคโนโลยี Super DM-i ซึ่งเป็นรุ่น Hybrid Generation ใหม่ ใช้พลังงานน้อยลงแต่ให้แรงมากขึ้น และมีระบบขับเคลื่อนที่ฉลาดกว่าเดิมหลายเท่า Sealion 6 รุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งในยานยนต์ที่แสดงให้เห็นว่า BYD จริงจังแค่ไหนกับการเป็นผู้นำด้านรถไฟฟ้าและรถไฮบริดของโลกใบนี้ ดังนั้นสคริปต์วันนี้เราจะไปกันแบบละเอียด โฟกัสทุกจุดตั้งแต่ดีไซน์ฟีเจอร์เทคโนโลยีสมรรถนะช่วงล่างความคุ้มค่ารวมถึงประสบการณ์การใช้งานจริง เพื่อให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจว่า Sealion 6 Super DM-i เหมาะกับคุณหรือไม่ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ 1. ดีไซน์ภายนอก Exterior Design ความหล่อที่เหมือนหลุดจากอนาคต ตั้งแต่แรกเห็น Sealion 6 Super DM-i ก็ทำให้รู้ได้ทันทีว่า BYD ต้องการยกระดับ SUV สมัยใหม่ให้ก้าวไปอีกขั้นตัวรถถูกออกแบบตามคอนเซปต์ Ocean Aesthetic ที่เน้นความโค้งมนแบบกระแสน้ำแต่ยังคงความแข็งแรงแบบรถ SUV ไว้อย่างลงตัว ไฮไลท์ดีไซน์ ไฟหน้าแบบคริสตัล Streamlet Design เส้นเฉียบให้ลุคเท่และพรีเมียมมาก กระจังหน้าแบบปิดครึ่งหนึ่ง Semi Close Grille ยกระดับสไตล์รถไฮบริดใหม่ ฝากระโปรงสันคมแบบสปอร์ตเพิ่มมิติให้ด้านหน้า ชุดกันชนพร้อมช่องดักลมที่ช่วยลดแรงต้านลม ไฟท้ายแบบ Ocean Blade LED ยาวเต็มแนวรถมองเห็นเด่นชัดแม้ระยะไกล ล้ออัลลอยขนาดใหญ่สุด 19-20 นิ้วลายใหม่เฉพาะรุ่น Super DM-i จุดเด่นของ Sealion 6 ไม่ใช่แค่สวยแต่ยังอากาศพลศาสตร์ดีขึ้นกว่าเดิม 15%ทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วย 2. ดีไซน์ภายใน Interior Design ความหรูและทันสมัยระดับพรีเมียม เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่า Sealion 6 Super DM-i ยกระดับความพรีเมียมไปอีกขั้นห้องโดยสารรู้สึกกว้างนุ่มเรียบเนียนและใช้วัสดุคุณภาพสูงแบบที่ใกล้เคียงรถยุโรปเลยทีเดียว จุดเด่นภายใน แผงคอนโซลโค้งมนแบบลอยตัว หน้าจอหมุนได้ Giant Display 15.6 นิ้ว มาตรวัดดิจิทัล 8.8 นิ้วคมชัด พวงมาลัยแบบ D-shape หรูทันสมัย วัสดุ soft touch ทั้งคัน เบาะหนัง Nappa นั่งสบายมาก ปรับไฟ ambient light ได้หลายสี หลังคา panoramic sunroof กว้างยาวเกือบทั้งหลังคา บรรยากาศภายในเน้นความสบายและเทคโนโลยีสุดล้ำ ช่วยให้การเดินทางทุกครั้งรู้สึกหรูและผ่อนคลาย 3. เทคโนโลยี Super DM-i หัวใจสำคัญของรุ่นนี้ จุดขายใหญ่ที่สุดของ Sealion 6 คือระบบ Super DM-i Generation ใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นให้มี อัตราสิ้นเปลืองดีขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แรงม้าเพิ่มขึ้น เสียงเครื่องยนต์เงียบขึ้น การตอบสนองในการเร่งสมบูรณ์แบบขึ้น เครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรไฮบริด มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง รวมกำลังทั้งระบบมากกว่า 220-300 แรงม้า แล้วแต่รุ่น อัตราสิ้นเปลืองต่ำมากน้อยกว่า 4 ลิตร 100 กิโลเมตร EV Range วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ถึง 100-150 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการใช้ในเมืองแบบไม่ต้องใช้น้ำมันเลย จุดเด่นของ Super DM-i ประหยัดยิ่งกว่าไฮบริดทั่วไป เร่งแซงเนียนและแรง ระบบสลับไฟฟ้าอัตโนมัติฉลาดมาก การทำงานของเครื่องยนต์เงียบและนิ่ม 4. ช่วงล่างและการขับขี่นุ่มแน่นเกาะถนน หนึ่งในสิ่งที่หลายคนแปลกใจคือ Sealion 6 ให้การขับขี่ที่ดีกว่ารุ่นก่อนมาก ทั้งความมั่นคงเงียบและนุ่มนวล ฟีเจอร์เด่นของช่วงล่าง ช่วงล่างหน้าแม็กเฟอร์สัน ช่วงล่างหลัง multi-link ปรับจูนมาให้เน้นนุ่มแบบพรีเมียม ซับแรงสะเทือนดีเยี่ยม ห้องโดยสารเงียบกว่ารุ่นเดิม 25%การควบคุม พวงมาลัยไฟฟ้าแม่น เข้าโค้งมั่นใจ ระบบช่วยขับขี่เต็มรูปแบบ 5. ระบบความปลอดภัยจัดเต็มระดับเรือธง Sealion 6 Super DM-i มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ DiPilot Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Monitor ระบบเบรกฉุกเฉิน AEB กล้องรอบคัน 360 องศา ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัยที่สุด 6. ความคุ้มค่าจุดที่ทำให้ Sealion 6 น่าสนใจ สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้คุ้มค่ามากคือ ฟีเจอร์เยอะ เทคโนโลยีล้ำ ประหยัดพลังงาน วัสดุดี ดีไซน์สวย ราคาคุ้มเมื่อเทียบคู่แข่ง เหมาะสำหรับครอบครัวคนทำงานหรือคนที่ชอบรถพรีเมียมแต่ไม่อยากจ่ายแพงเหมือนรถยุโรป 7. สรุป All New 2025 BYD Sealion 6 Super DM-i คือหนึ่งใน SUV Hybrid ที่ดีที่สุดของ BYD ปีนี้ด้วยดีไซน์หรูเทคโนโลยีล้ำประหยัดพลังงานและราคาที่เข้าถึงได้ Sealion 6 ไม่ใช่แค่รถครอบครัวแต่เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ที่พรีเมียมสุดๆ ถ้าคุณอยากได้รถที่คุ้มครบครอบคลุมทุกอย่าง รุ่นนี้คือคำตอบครับ